The September Issue ฉบับแม่ชมค่ะทุกคน โดยล่าสุดแม่ชมได้มาอัปเดตเรื่องราวที่ผ่านมาของเดือนกันยายนนะคะใน IG ของแม่ชมนะคะ ก็ได้มาแชร์โมเมนต์ที่สำคัญในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา อย่างเช่น ช่วงไปงานวันเกิดเพื่อนไปทานอาหารกับเพื่อนเดี๋ยวว่าการทานอาหารการทำงานต่างๆนะคะ ทุกคนและที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะก็คือการอัปเดตนะคะ ความน่ารักของลูกๆทั้ง 3 คนนั่นก็คือพี่สายฟ้าพายุและก็น้องเกลนั่นเองค่ะทุกคนค่ะอยากบอกว่า น้องเกลนะคะ ก็ทั้งเก่งและก็น่ารักนะคะ ส่วนพี่สายกับพี่ยุหล่อขึ้นนะคะ แล้วก็เก่งขึ้นมากๆด้วยเดี๋ยวเราไปรับชมความน่ารักไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ตั้งใจว่าดีลูกมองพระจันทร์ก่อน ตั้งใจว่าดีลูกมองพระจันทร์ก่อน
แล้วไงต่อคะ เสร็จแล้วเหรอคะ
ต่อไปสระผม
โอเคค่ะ แล้วไงต่อคะ เสร็จแล้วเหรอคะ
ต่อไปสระผม
โอเคค่ะ